ครับวันนี้มาอยู่โออีกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมแค่แป๊บเดียวนะครับ ผมก็ลงไปเลยนะครับ ไปเลย let's go ดูดูดูอืม เอาเอาเอา โอ้ รู้สึกปวดใจ เอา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 ยังจะ โอ้ ตาย เดี๋ยวเราว่าอีกแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิฉากนี้โคตรดีอ่ะ ไอ้มันฉากเฉียวรถมันดูฉากเฉียวรถดู โอ้ผมเพิ่ง stream ในแอปไปตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ยครับ stream ในแอป Nimo ที วี นะครับเพิ่ง stream นะครับ มันมันมันจะขึ้นใน ทุกคนเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ เพราะว่า เอ้ยไม่ใช่ในแอป Nimo ดิแอปอื่นๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นแอปอะไรเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ไอไอตัวรูปสีส้มกลมๆแล้วก็จะเป็นรูปจอยอ่ะ โหดูดิ โอ้โห แอปเหมือนคล้ายๆแมคคาเรนเลย เฮ้ยรูปทรงนี้มันคล้ายๆนี่แหละมาแต่งอะไรก็ตามอ่ะเออ โอเคก็มีเพียงเท่านี้แหละ